มีตัวไปโดนครับผม
โดนแล้วครับผม
สาวสิงตัวเสมอครับผม
ไปแล้ววิ่งไปหนูวิ่งไป โดนอีกแล้วครับผม ผมโอ้ย
เรือมาแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านตกปลานะครับผม วันนี้มาออกกับ นาอูดครับ นาอูด นี่นะครับผม แกมี YouTube ด้วยนะครับช่อง
สาสินปลาเป็นครับ
สารสินพาเพลินนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เป็นเกมแนวไมโครจิกนะครับผม เดี๋ยวผมใช้ก็เป็น super jig นะครับ15 กรัม โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะบันเทิงแค่ไหนวันนี้
เรียกว่าเราเลือดเสียอยู่ อุ้มตรงวันตรงวัน
แต่ว่านะ
อุ้มไป ขออยู่เนี่ย มีตัวไปโดนครับผม
โดนแล้วครับผม
สาวสิงตัวเสมอครับผม
สารสินพาเพลินครับนาเดโช โดนแล้วครับ ตัวอะไรมาดูกันครับเช้าเช้า ซุปเปอร์จิกนะครับผม
นี่เราวิ่งตรงเสี้ยนแหนเนี่ย
ไม่รู้เลยกันแน่นะ
มีที่กับดอกไม้เสื้อดอกไม้ดอกไม้มา
ครับ โอ้โหผ่าอื่นแล้ว มาครับน้ำเช้าน้ำเช้า ยังไม่ยอม
มา
สุด ขาวิ่งดีเหลือเกิน ป่าหัวป่าหัว อ๋อดอกไม้แน่เลย
อย่า
โอ้หางเข็งครับเข่งไก่เข่งไก่
นี่ วิ่ง ลงว่ามันในหลังนี้เลยอ่านได้
โอเค
ตัวแรกหมาจริงๆ
ตัวแรกครับผม เข่งไก่ครับปลาย่างมาแล้วครับปลาย่าง นี่ครับ
นี่ต้องมาใช่ไหมครับ
<laughs> น้ำชาเย็นๆต้องมาแล้วครับปลาย่างครับผม หางเข็งหรือว่าปลาเข่งไก่นะครับผม ใส่กิโลเลยตัวนี้
โล2โล3
ประมาณโลกว่านะครับนาอุดบอก ปลาย่างมาแล้ว นี่นะอุด ฟังเสียงครับฟังเสียง เสียงหวานหวาน อาวุธบอกเชื้อนี้ไม่กัดไม่ได้นะครับผมต้องโดน โดนจริงๆครับ ไม่รู้ปลาอะไรเห็นแวบๆเหมือนปลาเสียด
เสียด
เสียด
นี่ปะหน้าที่ยักษ์เลย เดี๋ยว
นี่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นาอุดลั่นแล้วครับนาอุด ยังไงก็ฝากไปติดตามช่องสารสินพาเพลินของนาอุดด้วยนะครับผม ไต่เราวันนี้
วิ่งกันละ
เสียดใจสวยครับ ยังไม่ยอม เสียงดี โดนครับผม
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวนะอุดจบแล้วนะครับ นี่ครับผมใส่สวยๆเลย โอเคสุดยอดนะวุฒโดนอีกแล้วครับผม โดนแล้วครับ เพื่อน โดนครับ นาอุดพามาโดนอีกแล้วนาอุดพามาโดนอีกแล้ว อันนี้เมื่อยแขนครับเมื่อยแขน ไปไหนเนี่ย ไปหัวเรือครับ ยังไม่ยอม
ไม่ไหนนะ
ไม่เหนมง
ถ้าเป็นเทียนใหญ่นะ
กับซาเทียดก็เทียดกันได้
อ๋อเทียนใหญ่จะไปไหน
มาแล้วมงครับ กะมงกะมง ไอ้เกมบางครับ <laughs>
ควรนึง
เก็บบางครับผม ใส่งามๆ
โอเคครับ
โอเคครับ
ทุกคน
อุดจัดให้อีกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ เก็บบางไซส์สวยๆครับผม
เอามาได้ครับ
กัดเป็นทุกตาเบ็ด พอไม่เปิดกล้องนี่โดนดีจริงๆ ไปแล้ววิ่งไปหนูวิ่งไป ไม่น่าจะ แต่ว่าไม่ค่อยร้อน มาตื้อๆอาจจะเป็นโมงโอ้ย
มุ่งนะ
วิ่งไปไอ้หนู
เป็นเตี้ยก็เป็นเตี้ยแต่ง่าย
ปลาอะไรครับมาดูกัน หลังจากเงียบมาพักหนึ่ง โดนเข้าแล้ว อะไรอะไร ไม่ยอมหมด ไม่ยอม ขึ้นมาขึ้นมา มันดูหน้าดูตาหน่อยปลาอะไร ยอมยัง เลี้ยวหัวกลับมา มาแล้ว อะไรเนี่ย เขามาแล้วเขามาแล้ว
มอง
กระมงครับ
สีแดงมองปีนะ
หมุนขึ้นมาแล้ว
ตัวใหญ่หมดเลยนะเดี๋ยวรู้
กระมงครับผม ใส่สวยอีกแล้ว นี่ อีกหนึ่งแต้ม ซุปเปอร์จิกนะครับผม หัวแดง เชื้อโรงอีกแล้วเชื้อโรงอีกแล้ว ผมปิดกล้องแล้วโดนปลาดีจริงๆ <laughs> พอเปิดกล้องไม่โดน
มาแล้ว
เหมือนจะรู้ เดี๋ยวลองเปิดกล้องดูนะครับโดนอีกไหม โอ้ยนาอูดโดนอีกแล้วครับผม นาอูดครับนาอูดลั่นอีกแล้ว
พยายามเยอะ ปาก
อะไรเอ่ย
หางแกง
ปลาย่างครับ
ปลาย่าง
นี่นาอูดปลาย่างครับผม
ไปเนี่ยนายย่าง
โอ้ย
เรือมาแล้วคือเพิ่งมาเนี่ยฝนถึงเนี่ยเรือมาเลยเหรอ
อะไร
เสีย
มาแล้วครับ ไอเสียดไอเสียด <laughs> ไอเสียดครับผม
ฝรั่งบอกแล้วเรื่องว่าวันนี้ถ้าไม่มีปลาจะว่ายน้ำ ตามคำสัญญานะจะลาตัวโอนจะมากโอน
นี่ครับ
ออสเตรเลียด้วยนะนี่
ตัวสวยๆ โดนอีกแล้วครับ กัดอยู่สองรอบแล้วนะครับ อยู่ใต้เรือนี่เอง
เป๋าไม่
ไม่หนี
เป๋าไม่อยู่
ขึ้นมาตื้อๆอยู่ มันเก่า โอ้ไม่ใช่ไอ้ห่างแดงเอาเก่า
เป๋าเนี่ยเราก็ไม่เป็น
นี่ครับผมเก๋าส้มครับ ตัวสวยตัวสวย พอปิดกล้องแล้วโดนปลาจริงๆ โดนหมึกกระดองแล้วครับผม นาอูดบอกว่าหมึกจับไมโครจิกนะครับ ผมใส่กุ้งลงไป โอ้โห อุ๊ยจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเจ็บก่อน เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวดำมันหลัง
ครับ หมึกกระดองครับผม จับแล้ว
อ่านผล
ครับ
ตั้งเพื่อนนะผลในบาดใจคน
นาอูดบอกว่าจับไมโครจิกอยู่2 รอบแล้วนะครับ ผมเลยใส่โยลงไปดู เรียบร้อยเลยครับ โดนหมึกอีกแล้วนะครับผม เปลี่ยนมาตกหมึกนะครับตอนนี้น้ำไม่เดิน โดนมาอีกแล้ว หมึกกระดองอีกหรือเปล่า
No.
น่าจะกระดองครับผม น้ำไม่เดินนะครับ เราไมโครจิกก็ไม่ค่อยมีตัว เปลี่ยนมาตีหมึก น่าจะเป็นหมึกกระดองอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะไซส์สวยๆนิ่มนวลหน่อยครับ กลัวหนวดขาด ดองครับใส่สวยด้วย นี่ครับ
มันไปปักเลยดิ อย่าย้อนอย่า
อย่า หลุดจ้ะ หลุดครับหลุดหลุดหลุด เข้ามาเร็วนี่
เอาทิศเต็มแล้วหน่อย
เสียดายเสียดาย นี่ครับนาอูดโดนแล้วครับผมหมึกกระดอง
ดูฟังเสียงก่อนนะฟังเสียงของรอกก่อน
<laughs> สภาพใช้งานนะครับ
หลานเราไปใช้เรียบร้อยเลยครับผม
หมึกกระดองมาแล้ว
ตัวนี้ดึง จับตายเลย
ครับ ตัวนี้ต้องไม่พลาดนะครับผม เรียบร้อยครับ นาอูด โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวได้หน้าดำเดี๋ยวได้หน้าดำ
โอ้ย
นี่นาอูดโดนอีกแล้วครับผม
ไปไปไป อย่าไปไปเลย
วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ดเลย
อย่าไปไปลูกอย่าไปไป
ลั่นแล้วครับนาอูดลั่นแล้ว ตัวอะไร
ลงแก้มบางแน่นอน
อาวุธบอกว่าเข้มบางแน่นอนนะครับ ยังไม่ยอมนะครับผม ปลาข้าวเลยไหม
ไอ้ย อย่า ปลาข้าวซอย นี่ไงมันก็ติดกับลาว
ปลาเข้าไซนะครับเดี๋ยวนะอูดกำลังเอาไซอยู่ เดี๋ยวใช่ใช่ อยู่รู้มารู้เลย
นี่อยู่หลังปลานี่เรื่องนี้ไปตื้อ
มาด้วย
เดี๋ยวไม่ใช่ละ โอเค
นี่ครับผมอุดได้ตัวมาแล้วพาเข้าไซนะครับ
ทุลักทุเล
ยัง ตัวนี้ทุลักทุเลหน่อยครับ
แต่ละตัวไว้
โชว์หน่อยครับ
ได้ตัวเว้ย
นี่ทุลักทุเลหน่อยนะครับตัวนี้ แต่ก็ได้ตัวโอเค
ครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ
โอเค นี่ครับผมผลงาน ปลารวมของเราวันนี้
เกินต่อต้ม ข้าวไม่ใช่ข้าวหายนะ